ไอ้เหี้ย
โอ้ โอ้โอ้
ข้างบน
โอ้ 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 กูท้อว่ะ
กูจะไปทางไหนดีวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันมากูเต็มเลย
มันเอาหมามายิงกูไม่ใช่มันเอาหมามากัดกู ไอ้เหี้ยโผล่ออกมาปุ๊บตายพี่ลองปิด
<laughs> โอ้ย
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลย
จะ โอ้ยอย่างเงี้ยเลย
โอ้โอ้โอ้ อะไรวะมันง่ายขนาด
โอ้ยหลบแทบไม่ทันเลยอ่ะ
มันง่ายขนาดนั้นเชียวเฮ้ยเหี้ยกูนึกว่าใครยะ ดูหนึ่งนะหนึ่งศพ โอ้โอ้โอ้
ปัดบอลเราบอกเข้าให้โดนแบนมาเลย
อุ้ยเพื่อนตายน่ะโดนพลาสติกยิงตาย เกือบ
กินนานเลยเนี่ยเออ
โอ้โอ้โอ้ อา
เธอไม่อินกับผู้ชายครับ
ตรงแอบเนียน